เรื่องของการดูงาน เราก็ย้ำเสมอว่าจริงๆอ่ะเรื่องของการดูงานอ่ะเราคิดว่ามันจำเป็น แต่ประเทศนี้มันกลายเป็นว่าวัฒนธรรมของการดูงานอ่ะเราไม่ได้บอกว่าแค่ประกันสังคมเนาะทั้งในสภาใหญ่สภากรุงเทพหน่วยงานต่างๆ หรือรัฐวิสาหกิจเองอ่ะ ทุกคนอ่ะเห็นว่าการดูงานคือการไปเที่ยว เหมือนแบบเหมือนเป็นรางวัลหลังจากการทำงานหนักอ่ะซึ่งมันไม่ใช่ คือเราจะต้องมาปรับวิธีคิดกันใหม่ว่าเฮ้ยการดูงานอ่ะมันควรจะไป มองหาประสบการณ์หรือความรู้อะไรที่มันมาเติมเต็มการทำงานของเรา ซึ่งอันเนี้ยเราก็ยืนยันนะว่าคือการดูงานอ่ะจำเป็น แต่ว่าประเทศเนี้ยมันทำให้การดูงานอ่ะมันดูแย่ไปหมดแล้ว และเรายกตัวอย่างว่าคุณดูตารางดูงานของบอร์ดแพทย์ที่เรามาเปิดแล้วกัน คือมันเห็นชัดเจนอะว่าคุณไป 5-6 วัน แต่คุณทำงานแค่ 5 ชั่วโมง อันเนี้ยแล้วคุณเป็นบอร์ดแพทย์ คุณมีหน้าที่ไปศึกษาเรื่องสิทธิประโยชน์ต่างๆเนาะแต่ว่าคุณกลับไปดูเรื่องการลงทุน มันใช่อำนาจหน้าที่หรือมันใช่
มันดูไม่ใช่ความเชี่ยวชาญเฉพาะ
อะไรที่คุณจะต้อง ใช่ นึกออกไหมแล้วเนี่ยคือเราไม่ได้บอกนะว่าการดูงานมันผิด แต่เราบอกว่าเฮ้ยคุณดู ในการใช้งบประมาณของเขาสิ มันน่าสงสัย คือมันคนละเรื่องนะกับการที่บอกว่าปฏิทินไม่ดีดูงานไม่ดีมันคนละเรื่องนะ เราดูความคุ้มค่า เพราะเราบอกว่าของพวกนี้ทำได้ แต่คุณทำด้วยวิธีไหน แล้วได้ resource ออกมายังไง